เจ็ดโมงไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
<laughs> โอเคปะเดี๋ยวเราจะรีบไปกันนะคะ
อ่าเดิน
พี่เกลไปแล้วพี่เกลไปแล้วพี่เกลพี่เกล
เอาสีส้มไหลลงระดับแล้ว
พี่เกล
ปล่อยตัวแล้วสีอะไรสีฟ้า
ตัวมาแล้วครับปล่อยตัวมาแล้ว สีฟ้านำอยู่นะครับ
สีฟ้าเขียวส้มว่าไง
สีฟ้าตามด้วยสีเขียว
ไปค่ะไปค่ะรีบค่ะรีบค่ะตอนนี้สายแล้วค่ะพี่เกลเร็วๆนี่นะคะวันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะทุกคนตื่นแต่งตัวตั้งแต่หกโมงเช้าพี่เกล หันหน้ามาหน่อยสิลูก
เจ็ดโมงไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
<laughs> โอเคปะเดี๋ยวเราจะรีบไปกันนะคะ นี่นะคะตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เกลลี่ถือป้ายอยู่นะคะใส่ชุดสีฟ้า นี่นะคะตอนนี้แม่เก็บพาน้องธันวามาเล่นของเล่นในโรงเรียนก่อนนะคะเนื่องจากว่าพี่เกลรอแข่งวิ่งนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน <laughs> เล่นรอพี่เกลเนาะ ทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่จะแข่งแล้วเอาไปธันวาไปเอาเอาเอา เร็วเร็วเร็ว ไหนพี่เกลแข่งแล้วเร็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 ว
ปล่อยตัวมาแล้วครับปล่อยตัวมาแล้ว
มาแล้วสีอะไรสีฟ้า
สีฟ้านำอยู่นะครับ
สีฟ้าเขียวส้มว่าไงเขียวส้มว่าไงเขียวส้มอ่า
สีฟ้าตามด้วยสีเขียว ฟ้าเขียวแล้วก็ส้มนะครับรับรางวัลได้เลยครับ
ปล่อยตัวไปแล้ว
ไปแล้วครับ
มาแล้วสีอะไร สีเขียว สีเขียวสีฟ้าและสีส้มอ่าไป
มาแล้วครับสีเขียวมาแล้ว
เอามาแล้วครับ สีเขียวฟ้าเอาส้มเอาสูสี
ตามด้วยสีฟ้า
สูสี
นี่นะคะพี่เกลลี่วิ่งเสร็จแล้วได้ที่เท่าไหร่คะ
สูสีมากครับ
ได้ที่หนึ่งกับที่สาม
ที่หนึ่งกับที่สามนะคะเมื่อกี้วิ่งเดี่ยวได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะโอเคนี่ละพี่ใบเตยได้ที่เท่าไหร่นะ ได้ที่สามใช่ไหมคะโอเค ตอนนี้เกลลี่เหลืออะไรบ้างคะ
เออตอนนี้เหลือวิ่งสามขาแล้วก็
วิ่งสามขา
ใช่วิ่งสามขาแล้วก็เยอะ
อ๋อแล้วก็ ชักเขยอใช่ไหมคะ โอเคไป นี่เอาขนมมาให้น้องละไปเตรียมตัวกันค่ะ ตอนนี้เกลลี่กำลังจะรอแข่งวิ่งสามขานะคะ
และรุ่นรุ่นสุดท้ายรุ่นที่สามน้องต้นสนกับน้องเกลลี่นะครับและเส้นชัยพร้อมกรรมการพร้อมระวัง ไปแล้วครับนี่เว็บผมบอกเลยจับตาดูสีส้มไว้ให้ดีอ้าวโดนแซงเฉย อ่าแซงไปแล้วสีฟ้าแซงไปแล้วครับสีส้มมาไกลสีส้มมาไกลอ้าวหลุดโอ้โห ไม่เป็นไร
ไปเก็บมาครับไปเก็บมา
อ่า
อ้าวเดิน
พี่เกลไปแล้วพี่เกลไปแล้วพี่เกลพี่เกล
อ้าวสีส้มไหลลงระดับแล้ว
พี่เกล สักขยเยอะ
อ่าไม่ต้องสลับฝั่งแล้วครับอยู่ที่เดิมครับผมที่เดิมเลยครับที่เดิมเลยเอาอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงจับอย่างเดียวกันจับอย่างเดียวบัดดึงบัดดึง
น้ำมาเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูเกลลี่กันนะคะเกลลี่อยู่ข้างหลังสุดนะของสีฟ้านะคะ
ดึง ดึง ดึงเอ้าดึงเอ้าก็จับดึงมา
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกีฬาสีของเกลลี่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ตอนนี้ได้กี่กี่เหรียญคะ
ได้สี่เหรียญค่ะเหรียญทองแดงสองเหรียญ
สี่เหรียญ
แล้วก็เหรียญทองสองเหรียญค่ะ
โอเคเก่งมากเลย
เนี่ยร้านผอ
<laughs> อันนี้ใครคะสวัสดีค่ะออมสินอันนี้เพื่อนเกลลี่ใช่ไหมคะพี่ออมสินได้กี่เหรียญคะวันนี้
สี่เหรียญ
สี่เหรียญเหมือนกันเก่งมากเลย
ได้เหรียญเงินด้วย
เหรียญเงินด้วยใช่ไหมคะเกลลี่ไม่ได้เหรียญเงินเลยนะคะวันนี้นี่ค่ะมาสนุกสนานมาก
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย